สวัสดีค่ะ เจอกับแม่ฟ้าพยากรณ์ค่ะนะคะทำคลิปสั้นเนาะนะคะ เพื่อลงเรียวเนาะนะคะ แล้วก็ลงใน YouTube แล้วก็ในช่องต่อๆเนาะนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ เป็น อี พี บทสรุปแล้วนะคะ เป็นเลขเก้า ความหมายของเลขเก้า หรือดาวพระเกตุเนาะนะคะ พระเกตุไม่ใช่ดาวเนาะ เป็นหางของของอ่า ราหูนะคะ ราหูกับพระเกตุนะ โดนฟันออกมาฟึ้งนะคะ กลายเป็นหางเนาะนะคะ พระเกตุนะคะ เป็นหางของหาราหู เป็นเรื่องของบุญเก่าลักษณะของอดีตชาตินะคะ ดาวต่างประเทศนะคะ ดาววงการบันเทิง แล้วก็เพศที่สามนะคะ แอล จี บี ที อะไรประมาณนี้เนาะนะคะ บุคคลนะคะ ก็ที่มีดาวพระเกตุเกี่ยวพันเนาะนะคะ ก็จะเป็นร่างทรงหมอดูคนต่างชาติคนพิการนักบุญนะคะ แล้วก็ผู้หญิงตั้งครรภ์ก็เป็นดาวเลขเก้าเหมือนกันเนาะนะคะ สถานที่ลึกลับเทวาลัยนะคะ สถานที่มีวิญญาณนะคะ ก็จะมีเลขเก้าเด่นขึ้นมาให้ดูเนาะนะคะ เราก็ต้อง เอ่อ ใน ใน สิบสอง ราศีนะคะ จะ สิบสอง ภพในดวงโหราศาสตร์ไทยจะไม่มีบ้านของ ของ ของพระเกตุเนาะนะคะ แต่พระเกตุไปกระตุ้นภพใดก็สร้างความวุ่นวาย สร้างความเด่นในดวงชะตานั้นๆเนาะนะคะ อย่างคนพระเกตุกุมรักอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเกี่ยวพันเรื่องจิตวิญญาณนะคะ พระเกตุเล็งรักนะคะ บางตำราเขาว่า เล็งโยกเหมือนสิงแฝงนะคะ ไม่มีอวัยวะใดๆแทนพระเกตุแต่พระเกตุเป็นดาววิญญาณเนาะนะคะ ทิศของพระเกตุก็ไม่มีเช่นเดียวกันค่ะนะคะ สีก็จะเป็นสีรุ้งนะคะ สัตว์ในวรรณคดีนะคะ ต่างๆนะคะ นก นกเงือกนะนะคะ พืชก็ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เนื่องจากเกตุเป็นหางของราหูในตำนานชาติเวรนะคะ ราหูแอบไปดื่มน้ำอมฤตของพระอินทร์นะคะ ทำให้พระ พระอินทร์พิโรธเนาะนะคะ ตัดราหูออกเป็นสองท่อน ท่อนบนก็เป็นราหู ท่อนล่างก็กลายเป็นหางนะ คือพระเกตุนั่นเองเนาะนะคะ พระเกตุนั้นเป็นตัวแทนของอดีตชาติคนที่สะสมบุญมาเนาะนะคะ ทำมาเช่นไรได้เช่นนั้นนะคะ เจ้าชะตาที่มีเลขพระเกตุเกี่ยวข้องนะคะ พระเกตุดีสุขภาพดีเนาะนะคะ แต่ถ้าเสื่อมชีวิตก็จะลำบากนะคะ คนพระเกตุกุมรักพระเกตุเล็งรักเนี่ยนะคะ อายุยืนนะคะ แต่ออกจะวุ่นๆหน่อยนะคะ มีดาววิญญาณสิงแฝงเนาะ ในสมัยเด็กๆนะ ที่แม่ฟ้ายังไม่เป็นหมอดูนะ บางตำรานะ เขาจะบอกว่าหมอดูชื่อดังโดนฟ้าผ่าตายขณะกำลังตักบาตรหน้าบ้านนี่สะท้อนให้เห็นเลยว่าหมอดูได้รับเศษกรรม ถามว่าเป็นหมอดูได้รับเศษกรรมแล้วมันมีทั้งนั้นแหละ คนเรามันก็มีกรรมทุกวันแหละเนาะนะคะ บุคคลของพระเกตุดารา นักแสดงคนในวงการบันเทิงหมอดูร่างทรงก็จะมีดาวพระเกตุเด่นนะเลขเก้าเด่นเนาะนะคะ วันไหนในตอนนี้เนาะดาวพระเกตุเข้าสู่ภพลาภะเนาะนะคะลาภผลความสำเร็จนะคะส่งผลให้มีโชคมีลาภ พระเกตุเด่นนะคนลัคนาราศีตุลเนาะนะ อ่ะอันนี้ก็เหลาดาวดวงเดียวเนาะนะคะ คร่าวๆ ความหมายนะคะพูดไปสักไกลเลยนะ ความหมายของพระเกตุ กว้างๆดูดวงดูดาวดวงเดียวไม่ได้ค่ะต้องดูให้ครบทั้งกระดานเนาะนะคะ โยกเล็งสัมผัสอย่างไรในนวางจักรเป็นอย่างไรตียางเป็นอย่างไรเนาะนะคะและที่สำคัญต้องดูเศษพระจอมเกล้าด้วยว่าดีจริงหรือเปล่าเนาะนะคะบั้นปลายชีวิตเนาะนะคะ ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาเลยค่ะนะคะแม่ฟ้าตองแปดนะ M A E F A H แปดแปดแปด ค่าครูห้าร้อยเก้าสิบแปดบาทค่ะยินดีให้คำปรึกษาทางโลกแม่ฟ้าจบบริหารงานยุติธรรมปริญญาโทเนาะปริญญาตรีนิติศาสตร์นิเทศศาสตร์ค่ะนะอยากขอคำปรึกษาทักได้เลยค่ะนะคะ รับทำนามบัตรด้วยนะออกแบบนามบัตร ตั้งชื่อนะ ใครใครเชื่อเชื่อค่ะนะคะฟังแล้วดีไปพัฒนาตัวเองทำค่ะนะคะ สำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณที่ดูจนจบเนาะนะคะ ฝากติดตามฝากส่งดาวให้กันด้วย ตอนนี้ทำเรียอยู่นะคะ ก็อยากสร้างรายได้เนาะ ขอให้ทุกคนมีความสุข คิดหวังการใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา ไอกระท่อนกระแท่นเนาะนะคะ สุขภาพไม่ค่อยดีช่วงนี้นะคะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนเลขหกนะไปอยู่ภพอริเนาะนะคะ ต่อสู้อยู่นะ มีความสุขมากๆค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ